นี่คือชีวิตประจำวันของโค้ชพี่แป๋วแม่ค้าออนไลน์ค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาไปส่งลูกโรงเรียนกลับมาก็ต้องกวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ซักผ้าค่ะ นี่แหละชีวิตประจำวันยังไม่รวมนะคะ ที่ต้องไปช่วยดูพ่อปู่นะคะ ที่นอนติดเตียงอยู่ค่ะทุกคนนะคะ วันนี้หลายๆคนนะคะที่บอกว่าเป็นแม่บ้านนะคะทำออนไลน์ได้ไหมเป็นแม่บ้านทำออนไลน์ได้ค่ะ เอ้าแล้วถ้าจะสร้างตัวตนเนี่ยเราจะไปทำคอนเทนต์ยังไง นี่แหละค่ะเอาชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะมาสร้างคอนเทนต์มาเขียนคอนเทนต์ค่ะนะคะ มาทำคลิปค่ะคอนเทนต์ของเราไม่เคยตันเลยค่ะนะคะ เอาชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะมาทำคอนเทนต์ค่ะ แม่บ้านทำออนไลน์ได้ แม่บ้านก็สามารถมีไอเดียที่จะเขียนคอนเทนต์ออกมาแบบ จึ๋งๆได้เหมือนกันค่ะ ใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะในการสร้างคอนเทนต์ใครที่เป็นแม่บ้านออนไลน์นะคะ ก็ลุยไปด้วยกันนะคะ จับมือไปด้วยกันค่ะ ลุยลุยลุย